สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมเบิร์ดเอนะครับ และเพื่อนๆกำลังอยู่ในเกม Plague Evolved EP ที่ 12 กันแล้วนะครับ เย้ในวันนี้นะครับเราจะมาเล่นในหมวดใหม่นะครับ หลังจากที่เราสร้างเชื้อโรคกันหมดแล้วนะครับ ก็คือหมวด kill mode นั่นเองนะครับ ซึ่งก็มีหลากหลายเชื้อโรคด้วยกันที่เราสามารถเล่นได้นะครับ แต่ในวันนี้เราจะมาเล่นเจ้าแบคทีเรียกันก่อนนะครับ ส่วน Assemble Your Task Force นะครับ ตอนนี้เราไม่มีอะไรเลยนะครับ เนื่องจากว่าเราก็เพิ่งเล่นใหม่สดๆร้อนๆเลยทีเดียวนะครับนะ ส่วนระดับความยากอันก็มี 4 ระดับเหมือนเดิมนะครับ ในระดับแรกเนี่ยระดับง่ายที่สุดระดับที่ 2 normal นะครับแน่นอนว่าก็เป็นเรื่องความยากนิดนึงระดับ brutal เนี่ยมันจะยากนะครับเนื่องจากว่า ผู้นำไม่เชื่อวิทยาศาสตร์ และก็ไม่กล้า brutal เนี่ยยากที่สุด เพราะว่าคุณหมอเนี่ยเล่น Plague Evolved ทุกวันเลยนะครับ แต่แน่นอนนะครับระดับเราเนี่ยเราต้องเล่น normal นะครับ ส่วนชื่อนั้นเราก็ตั้งชื่อเติมยังแค่ anti แต่เป็น anti ตู้22แบกนะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าเจ้าตู้นี้มันคืออะไรเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับ เราสามารถช่วยโลกใบนี้ได้หรือไม่จาก anti ตู้22แบคทีเรียนะครับ โอเคเรามาตั้งแถบนี้เลยนะครับ โอเค ในวันนี้นะครับ เราจะได้เห็นหน้าต่างใหม่นะครับและนี่คือหน้าต่างของเจ้าแบคทีเรียตู้22นะครับ เราเริ่มแรกเลยจากตัวของ Operation นะครับ Investigate Outbreak นะมีการสอบสวนโรคนะครับว่าโรคมีการกระจายที่ไหน แล้วก็ Deploy Field นะครับก็คือการตั้งถิ่นตั้งฐานในการปฏิบัติการ Government Partner ครับ อันนี้ก็คือจะขอความร่วมมือกับรัฐบาลต่างๆนะครับ เพื่อช่วยควบคุมเชื้อโรคนั่นเองเห็นแวบๆแล้วนะครับ เราไปโซนนี้ดีกว่านะดูซิว่าแถวโมร็อกโกเนี่ย มันระบาดหนักแค่ไหน อ๋อตอนนี้เจ้า ตู้22เนี่ยระบาดนะแล้วเรียบร้อยแล้วครับ โอเค ตอนนี้ infection control นะครับต้องควบคุมการระบาด และก็ นะครับ public awareness นะครับทำให้ ประชาชนตื่นตัวนะครับ hand washing นะครับก็คือให้ประชาชนล้างมือนะ ในเกมนี้นะครับเราต้องควบคุมนะครับ ก็คือควบคุม ซึ่งในเกมนี้นะครับ เราต้องควบคุมตัวของ infect ก็คือการแพร่กระจายแล้วก็ fatal หรือว่าอัตราการเสียชีวิตนั่นเองนะครับ ไม่สูงเกินไปจน ตัวของ authority ที่เห็นเลข 100 เนี่ย หมดไปเหลือ0นะครับ ซึ่งหมายความว่าเราไม่สามารถจัดการได้นั่นเองนะครับ ตอนนี้เหมาะสมมากๆเลยที่จะผลิตวัคซีนนะครับ วัคซีน research นะครับ เริ่มกระบวนการเลยนะครับ เราจะต้องเติม supply นะครับ ตอนนี้ต้องลดอัตรา infection rate หรือว่าอัตราการแพร่ระบาดให้น้อยที่สุดนะครับเพราะว่าเราก็รู้ดีนะครับว่า เจ้าแบคทีเรียตู้22เนี่ยมันร้ายกาจแค่ไหนเนี่ยเราก็ไม่อยากให้มันระบาดหนักนะครับ โอเค border modifier ก็คือเราจะเริ่มเข้มนะครับในการที่ผู้คน เดินทางนะจ๊ะ โอเค ตอนนี้เรารู้ว่า origin ของมันอยู่ที่โมร็อกโกนะครับ ตอนนี้การ research เริ่มกระบวนการแล้วนะครับ อันนี้คือหน้าต่างล็อกดาวน์ซึ่งเราก็ไม่อยากล็อกดาวน์นะครับ ตอนนี้ โอเค เราเพิ่มความหนาแน่นที่ ตัวของ airport ได้ก่อนครับเมื่อกี้ เพื่อให้ผู้คนเนี่ย ต้องระมัดระวังตัวมากขึ้นนะครับนะ เพราะว่าเราจะเริ่มเข้มที่ airport นั่นเอง ตอนนี้ PPE packing นะครับ ก็คือเริ่มจะให้บุคลากรทางการแพทย์ได้สวม PPE นะครับ เพื่อป้องกัน การติดเชื้อนั่นเองนะครับ ตอนนี้ land border นะครับนะก็คุมเข้มในการข้ามชายแดนมากขึ้นนะครับ ตอนนี้อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนรู้สึกว่าแดงเถือกจังเลยตรงนั้น โอเค เราข้ามไปแล้วนะจ๊ะ โอเค ตอนนี้เราก็ port นะครับ screen ที่ท่าเรือมากขึ้นนะจ๊ะ self isolation นะครับคือแยกตัวเองเมื่อรู้สึกว่าป่วยนั่นเองนะจ๊ะ โอ้โตเกียวโอลิมปิก ทำไมถึงมันต้องมาจัดตอนนี้ด้วยเนี่ย รู้หรือไม่ว่าเจ้าตู้22เนี่ย มันระบาดมากกว่า TB TB คือวัณโรคนั่นเองนะ Social Distancing นะครับก็คือเป็นให้ผู้ป่วยเนี่ยแยกออกจากบุคคลทั่วไปนะครับ แล้วก็บุคคลทั่วไปเนี่ยต้องอยู่ห่าง 2 เมตรขึ้นไปนะจ๊ะ เพื่อป้องกันการติดเชื้อและการแพร่ระบาดนั่นเองจ้ะโอเคข้ามไปนะครับ ไปที่ West นะครับ West Africa นะครับ โอเคจะล็อกดาวน์หรือไม่ เราเตือนกันก่อนดีกว่าครับว่า เอ้ย ตอนนี้เนี่ยเจ้าตู้22แบกระบาดแล้วจะ emergency preparation เนี่ยก็คือการเตรียมพร้อมเมื่อสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับ เห็นไหมล่ะ จัดโอลิมปิกจนติดเชื้อเลย ไม่น่าจัดเลยนะจ๊ะ โอเค ตอนนี้ก็ รอสถานการณ์ไปเลย ตอนนี้รู้สึกว่าสถานการณ์ดีมากขึ้นนะจ๊ะที่ West Africa โอเค ตอนนี้เราจะอัพ mask washing นะครับรถก็คือเป็นการสวมหน้ากากอนามัยนะครับ เป็นสิ่งที่เยี่ยมมากๆเลยนะครับในสถานการณ์การแพร่ระบาดแบบนี้นะ โอ้ ตอนนี้เราต้องรอให้research มันครบ 100 ก่อนนะจ๊ะ ซึ่งตอนนี้กว่าจะครบเนี่ยมันช้าช้า โอเคครับ ตอนนี้เราต้องอัพ local lockdown นะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าในบางพื้นที่เนี่ยมันระบาดหนักนะจ๊ะถึงแน่นอนว่าการอัพแบบนี้มันทำให้ผู้คนไม่พอใจอย่างแน่นอนนะครับ เราได้จะมีการล็อกดาวน์นะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้แต้มของเราหักเรื่อยๆนะจ๊ะ โอเค โอ้ย รู้สึกว่าเซ็นทรัลแอฟริกาเนี่ยระบาดหนักไปเลยจ้า โอเคครับ ตอนนี้แต้ม Authority ของเราเดี๋ยวเหลือไม่ถึง 80นะจ๊ะ โอเค ตอนนี้เราจะเน้นเรื่องของการลด fatality rate ก็คืออัตราการตุยนั่นเองนะจ๊ะ ตอนนี้เราได้อัพถึงขั้น Advanced Biotic นะก็คือยาปฏิชีวนะขั้นสูงนะครับ เพื่อหวังว่าจะช่วย ปกป้องประชาชนจากการติดเชื้อ ตู้22นี้นะครับ โอเค ตอนนี้สถานการณ์ของเราเนี่ยรู้สึกว่าเราสามารถควบคุมได้ค่อนข้างดีเลยแหละ เพราะว่า ผมไม่มีการติดเชื้อบ้างนะเมื่อกี้อัพ contact นะครับแล้วก็เลือก Outbreak Internal Unit นะครับคือเป็นการ พูดคุยทางไกลนั่นเองนะจ๊ะเพื่อสะดวกในการทำงานมากขึ้นนะจ๊ะโอเคแล้วก็จะทำให้การทำงานในหน่วยต่างๆมันดีขึ้นนั่นเองนะจ๊ะโอเคตอนนี้รู้สึกว่าสถานการณ์ของเราดีมากๆเลยนะครับอัตราการตุยน้อยแล้วก็อัตราการแพร่กระจายเนี่ยลดลงนั่นเองนะจ๊ะโอเคตอนนี้เอาล่ะเอาอัพให้มัน fatality น้อยกว่าลงกว่านี้เซิร์ฟโปรโตคอลนะครับจะให้มีแบบว่าข้อกำหนดนั่นเองนะครับเพื่อให้การปฏิบัติงานเนี่ยมันถูกต้องแล้วก็ลดอัตราการเสียชีวิตมากขึ้นนะจ๊ะโอเคเราข้ามไปตรงนี้นี่ครับเห็นกระจุกกระจุกเห็นมันเริ่มระบาด โอเคตอนนี้วัคซีนเนี่ยเริ่มสามารถผลิตได้แล้วนะจ๊ะดังนั้นนะครับเพื่อให้ ทันต่อความต้องการของผู้คนนะครับเราจะต้องเริ่มอัพเรื่องของการผลิตในโรงงานนั่นเองนะจ๊ะ โอ้ยหวังว่าจะผลิตเร็วนะจ๊ะโอ้สึนามิเสียใจด้วยนะครับ โอเค ตอนนี้อัตราการผลิตเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วต้องการ28 resource เท่านั้นนะครับโอเค โอเคครับตอนนี้แต่มาพออัพเลยจ้าก็โบระดับโลกไปเลยเห็นไหมล่ะโอ้โหผลิตอย่างรวดเร็ว อีกไม่นานตู้22แบกจะต้องตุยหมดออกจากโลกอย่างแน่นอนนะตอนนี้มีเริ่มมีการกระจาย โอ้รวดเร็วจริงๆเลยนะครับ และในที่สุด โลกใบนี้ก็จะปลอดภัยจากตู้22แบกตอนนี้เรียบร้อยครับตู้22แบกถูกกำจัดไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเย้ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ part ไหนนะครับอันนี้เป็นหมวดใหม่นะหมวดคิวที่เราจะปกป้องโลกนั่นเองนะครับเป็นหมวดที่ค่อนข้างเล่นยากพอสมควรนะครับเพราะว่าเราต้อง control ระหว่าง infection นั่นคือการแพร่ระบาดของเชื้อแล้วก็ตัวของ fatality ก็คือป้องกันไม่ให้ผู้คนเนี่ยล้มตายกันเยอะนะจ๊ะ โอเคก็ขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับและอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับเพื่อให้ผมมีกำลังใจการทำคอนเทนต์ต่อไปนะครับเล่นเกมให้สนุกแล้วก็อย่าหัวร้อนกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย